ผมตอนนี้คู่แฝดเล็กใหญ่ อยู่ในช่วงบรรยากาศที่รถติดมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่จะกลับบ้านในช่วงปีใหม่ปีนี้ ก็รู้สึกว่าจะคึกคักกันเสียเหลือเกิน แต่ก็ขอให้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ โอ้โห รถขยื่นได้ทีละจึกทีละจึกทีละจึกอะไรวะทีละจึกเนาะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับผมตรงนี้ก็ โอ้โห นี่ครับโชเฟอร์เรา แป๊ว นี่มีคนแปลกมาด้วยครับแป๊ว ครับโอ้โห ผู้โดยสารนะครับผมแต่ว่าบอกเลยว่า นี่คือเส้นกระบินนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงมาจากเส้นสระบุรีที่บอกว่าติดกันมากเลย ติดแบบว่าไม่ขยับเขยื้อนเป็นชั่วโมงเลยเส้นสระบุรีนะครับ แต่นี่ขนาดเส้นกระบินก็แบบว่าโอ้โห ใครบอกว่าประเทศไทยจนไม่มีคำว่าจนนะครับผมเพราะว่าทุกบ้านมีรถทุกคนมีรถเนาะถ้าจะพูดไปแล้ว ลูก ของบ้านหนึ่งหลังเนาะสมมติว่า4คนก็คือ4คันแล้วอ่ะคิดเอาแล้วกันครับ ใครบอกว่าจน ดูสิดูสินี่คือไทยแลนด์นะครับผมอ่ะก็ยังไงก็คู่แฝดเล็กใหญ่ก็อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่ขับรถกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า ตรงนี้บอกเลยว่าถ้าเราขับรถอย่างมีสตินะครับผมต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาเนาะเพราะว่ารถเยอะนะครับผมแล้วก็ช่วงปีใหม่นี้ขอให้พี่ๆน้องๆทุกๆคนมีความสุขมากๆเลยนะครับทำอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ คิดทำอะไรก็ขอให้รวยๆเฮงๆเฮงๆ ตังมาตังมาตบกระเป๋าตังไว้ครับตัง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 อ่ะก็ว่ากันไปเนาะสำหรับปีใหม่ปีนี้คู่แฝดเล็กใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะสำหรับใครที่มีของขวัญให้ก็อย่าลืมแล้วกันนะทักแอดทักไลน์ทักเฟซบุ๊กมาได้นะครับบ๊ายบายแล้วดูบรรยากาศต่อไปว่ารถจะติดกันขนาดไหนต่อไปในช่วงคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ